สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ได้เหรียญเสมาปีสองสองมา ให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ เป็นเสมาหน้าแก่ ปีสองสอง เสมาหน้าแก่ปีสองสองอันนี้อิติดนะครับ อิติดหลังกาก แต่ผิวยังสวย จมูกยังสวย อันนี้เรียมกรอบเงิน จมูกก็โอเคครับ ไม่บีมาก กรอบเงินขัดเงานะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สวยอยู่ ไม่ค่อยแพงกรอบเงินนี้ เหรียญหลวงปู่เจียมเสมาสองสอง จะเป็นรุ่นที่นิยม ที่สุดในบรรดาเสมาของหลวงปู่เจียมนะครับพี่ๆ ถ้าเกิดมีพี่ๆท่านไหนสนใจ สนใจสอบถาม สนใจสอบถาม ตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวหลวงปู่เจียม โทรเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด แล้วก็ add ไอ ดี ไลน์ไปก็เบอร์นี้แหละครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด เดี๋ยวก็เจอครับ เหรียญเสมาเนี่ย แต่ก่อนมีขึ้นไปแตะเกือบ สองพัน นะครับพี่ๆ ทุกวันนี้ก็อยู่ที่ ร้อยปลายๆสภาพสวยๆ สวยๆหน่อยก็พันต้นๆ ประมาณนี้ครับ ผมไม่ค่อยยังไม่ได้เช่าพระมาลงรีวิวให้พี่ได้ชมเลยครับตอนนี้ ช่วงนี้เขายังไม่เอาพระมาเปิดกัน เดี๋ยวมีโอกาสผมจะได้เช่า งบประมาณก็ไม่ค่อยมีครับ เผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนับสนุนก็ทักมาเช่าวัตถุมงคลหลวงปู่เจียมได้ครับ ผมก็จะได้มีตังค์ เอาไปเช่า หลวงปู่เจียมมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกัน เหรียญเสมาสองสองมีเก๋แล้วนะครับพี่ๆ หลังยันของหลวงปู่จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ เสมากำลังพอห้อยครับ สวยๆ คลาสสิกคลาสสิก เก่าๆ ถ้าเกิดมีพี่ๆท่านไหนสนใจ อยากสอบถามอยากอุดหนุนผม หลวงปู่เจียมหลวงปู่เฮง หรือสายอีสาน ทักไปได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ช่วยสนับสนุนผมได้ครับ ช่วยเช่าหาวัตถุมงคล ของหลวงปู่เจียมของหลวงปู่เฮงช่วยผมได้นะครับ โอเคครับผมวันนี้ผมไม่ได้มีอะไรมากมายมานำเสนอเหรียญเสมาปี สองสองหน้าแก่ของหลวงปู่เจียมอติสโย วัดอินสุการามอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ได้เท่านี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ